ครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของสนทนาชายทุ่งในวันนี้แล้วครับแน่นอนว่าเป็นช่วงของจดหมายที่อยู่ในมือผมวันนี้ครับอาจารย์ครับอ่ะ
ครับ
ก็มาเริ่มกันเลยอาจารย์
ครับคุณแจ๊คก็ไปคัดเลือกจดหมายมาใช่ไหมฮะ
ที่เขาบอกว่า เขาบอกว่าที่อำเภอเขาส่งมาจากนี่เลยอำเภอศรีสัชนาลัยอาจารย์
ศรีสัชนาลัย อยู่สุข
เขาบอกว่าที่นั่นมีปริมาณน้ำมากอาจารย์ปลูกยางได้แต่ว่า
ฮะ
ตัวตุ่นเนี่ยกัดกินซะเสียหายหมดเลยอาจารย์เครียดมากเพราะว่าต้นกล้ายางเนี่ยราคาแพงจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรบ้างครับ
อืม อืม โอ้โหนี่ยังดีนะกัดตอนต้นกล้า
อ่า
เดี๋ยวเราพูดถึงศรีสัชนาลัยสุโขทัยก่อน
ครับ
คือย่านนั้นน่าจะเกี่ยวข้องกับลำน้ำยม
อืม
แสดงว่าน้ำมากแต่เขาบริหารจัดการไม่ให้น้ำท่วมได้
ครับ
เพราะอย่างนี้คุณแจ๊คครับ การปลูกยางนะฮะ
อืม
คุณจะต้อง ไม่ปลูกในที่น้ำท่วมขังเป็นอันขาด
ครับ อ๋อใช่
เนี่ยเดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องตัวตุนนะอันนี้ขอฝากไว้หน่อยนะเพราะฉะนั้นที่คุณบอกว่า
ครับ
น้ำมาก
ครับ
แล้วคุณจัดการยังไง
เออ
ต้องระวังนะฮะ
ครับ
เพราะว่ายางนี่ไม่ชอบน้ำท่วมขังเลย
ใช่ไม่ชอบเลย
แล้วคำว่าน้ำมากของยางเนี่ยหมายความว่า ถ้าคุณขุดลงไปใต้ดิน
ครับ
ลึกลงไปหนึ่งเมตร
เจอ เจอน้ำอย่างนั้น
ถ้าเจอน้ำ
ถือว่าท่วมถือว่าน้ำมากไหมฮะ
อย่างน้อยต้องหนึ่งเมตร
อ๋อ
แต่ถ้าคุณขุดไปสี่สิบเซนเจอน้ำแล้ว
ครับ อืม
ไม่แนะนำให้ปลูกยาง
อย่างนั้นอย่างนั้นอย่าเลยดีกว่าฮะ
อ่าเขาเรียกว่าระดับน้ำใต้ดินมันสูง
เออ
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าต้องมีหน้าดินเนี่ยนะ
ครับ
หนึ่งเมตร
อืม
แล้วขุดลงไปหนึ่งเมตรนอกจากถ้าหนึ่งเมตรแล้วเจอน้ำไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าเจอก่อนไม่ได้
อืม
และถ้าคุณขุดลงไป ภายในหนึ่งเมตร
ครับ
คุณเจอชั้นหินดานดินดาน
อืม
มีแผ่นหินอยู่ข้างล่างอย่าไปปลูก
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นการปลูกยางพารานะครับท่านผู้ชมครับ ต้องมีระดับน้ำหน้าดินหนึ่งเมตรอย่างน้อย
ครับ อืม
นะแล้วก็ระดับน้ำอย่างน้อยหนึ่งเมตรนี่เป็นข้อสำคัญนะ
หนึ่งเมตรอ่ะ ครับ
ทีนี้อย่างบอกว่าตัวตุ่น
อ่าทีนี้พูดถึงตัวตุน
ถามว่าตัวตุ่นคืออะไรตัวตุ่นคือสัตว์ชนิดหนึ่ง
ครับ
อาศัยอยู่ยังไงอยู่ในดิน
อืม
ถามว่าทำไมมันต้องขุดอยู่ในดินเดินเดินเดิน
ไม่ขึ้นมาเหรออาจารย์
ไม่ขึ้นมาเหมือนเรือดำน้ำอ่ะ
อ่า
นะ
ครับ
ทีนี้ที่มันออกมาไม่ได้เพราะว่าตามันถูกแสงไม่ได้
อืมตาจะหลีๆนะอาจารย์
นะครับ อ่าเพราะฉะนั้น ถามว่าอันตรายจากตัวตุ่น
ครับ
นี่นี่ยังดีนะกล้าคุณบอกว่าปีเดียวใช่ไหม
เขาเขาไม่ได้บอกระบุปีครับเขาแค่บอกว่าตัวตุ่นกัดกินยางเสียหายมาก เพราะว่าแล้วก็เครียดมากเลยตัวเขาเนี่ยเพราะว่าต้นกล้ายางเนี่ยมีราคาแพงอ่า
อ๋อมันแพงอ๋อไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงเรื่อง
แต่แต่การที่พูดถึงต้นกล้ายางแพงนี่ก็หมายความว่าอาจจะต้องถือโอกาสว่าต้องปลูกใหม่ต้องแซมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับใช่ใช่
ปัญหาตัวตุ่นนะที่ผมมีประสบการณ์ตรงนะ
ครับ
คุณเคยไปอำเภอปายไหม
ยังไม่เคยไปยังไม่มีโอกาสไปนะปาย
โอ้โห ผมไปแค่ยังไม่ถึงปายแค่ป่าแป๋
อ่า
ตรงนั้นเรียกป่าแป๋นะไปถ่ายยางพารา
ครับ อืม
ซึ่งอยู่ในที่สูง
ครับ
ยางอายุสี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปี ทางเหนือเนี่ยนะที่ไปปลูกบนภูเขาเนี่ย
ครับ อืม
ตัวตุ่นกัดคืนเดียวคุณแจ็ค
โอ้โหเรียบเลยแหละฮะ
ล้มหมด
โอ้โห
แล้ว แล้วตอนนี้กำลังเป็นปัญหาใหญ่ของเกษตรกรทางภาคเหนือ
ครับ อืม
นะฮะภาคเหนือนี่จะหนักที่สุด
ครับ
แล้วก็นี่อย่างนี้ล่าสุดนี่บอกศรีสัชนาลัย
เออ
วันหนึ่งผมไปเดินห้าง
ครับ
เดินเดินไปปุ๊บก็เจอเด็กหนุ่มๆอายุประมาณคุณเนี่ย
อืม
สวัสดีครับอาจารย์บอกอ๋อเหรอครับน้องเคยเรียนจบเกษตรเลยครับ
ครับ
บอกเปล่าครับผม เอ่อเป็นแฟนรายการอาจารย์บอก เจอก็ดีแล้วครับขอปรึกษาหน่อย บอกทำอะไรเหรอครับ
ครับ
บอกปลูกยางอยู่ที่สวนผึ้ง
ครับ
สวนผึ้งราชบุรี
เออเออ
เขาก็เจอปัญหาตัวตุ่นเหมือนกัน
เจอเหมือนกันไอ้พวกนี้มันอยู่กันเป็นฝูงๆหรือเป็นตัวเดียวหรืออะไรฮะ
เออส่วนมากมันจะเดียวๆนะฮะแต่ว่าแต่ว่ามันมักจะอยู่ในป่า
เดียวเดียว โอ้โห มันทำลายที่อ๋อ
เป็นพื้นที่ป่าๆหน่อย
ครับ
ทีนี้วิธีการแก้
ครับ
ที่ป่าแป๋แต่นี่ไม่ใช่วิธีที่แนะนำนะ
อืม
เขาเอาเนี่ยเอาแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์
ครับ
แล้วเขาก็ทำเป็นปอกสายไฟอันนี้ไม่มีภาพให้ดูอ่ะ
อืม
เขาปอกสายไฟนะแล้วเขาก็ดึงโงะโค้งลงมา
ครับ ลงไปใต้ดิน
อ่ะไม่ไม่อยู่วางอยู่บนดินเนี่ย
อ่าอ่า
โค้งลงมานะ เสร็จแล้วเขาก็ขัดกันไว้แบบเบา
ครับ
ๆแล้วเขาทำยังไงไม่รู้พอตัวตุ่นมันมาปั๊บเนี่ย
โดนช็อตเลย
มันจะโดนยังไม่ช็อต
เออ
เขามันจะโดนแล้วไอ้นี่ก็จะกระตุกขึ้นมา
อืม
พอกระตุกขึ้นมามันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาปอกสายไว้
ครับ
สายจะมาสัมผัสกัน
อืม
แล้วพอสัมผัสกันตุ้มเนี่ยมันจะทำให้ไอ้ตรงปลายที่ตัวตุ่นมาเนี่ย
ครับ
เป็นระเบิดปิงปอง
อ๋อปุ้มเลยฮะ
ตุ้มตัวตุ่นเละเลย
<laughs> โอ้โห
อันนี้อันนี้ไม่กล้าเอามานำเสนอเลยเพราะว่ากลัว
ดู ดู ดูโหดโหดดู
โหดมันฮา
ดูเหมือนเหมือนเหมือนแค้นแค้นนะอาจารย์นะ
แต่ว่าถ้ามานึกทีบอกโอ้โหแกเก่งเหลือเกินโหดแบบแค้นๆน่ะใช่อย่างที่คุณพูดนะถูก
เออ เหมือนเหมือนหนังเลยนะอาจารย์
แต่ความจริงถ้าเป็นแบบนี้ไม่ดีเอาวิธีง่ายๆกว่านั้น
ครับ อืม
ถ้าคุณเห็นร่องรอยของตัวตุ่นอยู่เพราะมันจะเห็นนะคุณแจ๊คมันจะเป็นรอยนูน
ครับ อ่า อ๋อที่มันมุดมานะนะ
นะมุดๆมาเนี่ยคุณจะเห็นเป็นรอยนูนเลยเพราะฉะนั้นตรงปากทางเนี่ย
ครับ อืม
เขาก็จะสมมติว่ามันจะต้องเดินมาตามนี้แน่
ครับ
เขาก็จะเอาเขาเรียกเบ็ดพวง
อืม
คุณเคยเห็นฉมวกแทงปลาไหม
ครับ
นะที่มันมีด้ามแล้วมันก็มีเป็นเนี่ยเป็นเป็นง่ามออกมาเงี้ยนะแล้วมันมีเงี้ยงใช่ไหม
เออเออเออ ครับ อืม
แต่ของกรณีตัวตุ่นเขาไม่ใช่ใช้ฉมวก
ครับ
เขาใช้เป็นลวดเนี่ย
อืม
มาผูกแบบนี้แล้วตรงโคนนี่มันก็จะเป็นห่วงไว้
อืม ครับ
ไอ้ตรงห่วงเนี่ยเขาเอาไม้หลักเนี่ย
อืม
ปักไว้
ครับ
ปักให้แน่นไม่ให้เคลื่อนไปไหนนะ
อืมอืม
เสร็จแล้วตรงลวดเนี่ยเขาก็เอาเบ็ดเนี่ยมาผูก
ครับ
เฮ้ยตัวตุ่นเดินเข้ามา
ครับ
เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามา
อืม
พอมาปุ๊บ
อืม
มันตันเนี่ย
ครับ
ไปไม่ได้
อืม
ตุ่นจะถอยหลัง
ครับ
พอถอยหลังปั๊บ เบ็ดทั้งหมด
จะกระตุก
จะเกี่ยวหลังตัวตุ่นไว้เลย
เออ อ่า
ไปไม่ได้
อาทีก็คาอยู่งั้นน่ะ
ก็คาอยู่อย่างนั้น
เออ
ชาวบ้านก็มาจับตุ่นไปรับประทาน
รับประทานกัน
เป็นอาหาร
อ่าโอ้โห
เนี่ยการปราบตัวตุ่นต้องทำอย่างนี้
<laughs> ครับ อันนี้ก็คือเออมีวิธีง่าย
แล้วถ้าพบว่าตุ่นระบาดตรงไหน
ครับ
ชาวสวนยางควรจะประกาศ
อืม
ทุกสวน
ครับ
ไม่ใช่ทำละเลยนะครับไม่ได้อันตรายมากนะตุ่นเนี่ย
ใช่ อืม
แต่ที่จริง ถ้ามีคณะกรรมการสิทธิมนุษยตุ่น ไอ้ตุ่นมันจะบอกว่าเฮ้ย ไอ้ที่แถวนี้อัวอยู่มาก่อน
เอ อ
พวกลื้อต้องมาแย่งที่อยู่อัวเองอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะทีนี้มันเป็นสัตว์ที่มันจะต้องกัดแทะ
มามาปลูกใช่ไหม อ่า ทีนี้อ่าทางเอ่อ ทางราชการหรือทางอะไรหน่วยงานมีวิธีการอะไรที่มาแนะนำประชาชนวิธีการดักแบบนี้นะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ วิธีการใช้เบ็ดพวงเนี่ยคือวิธีราชการแนะนำเลย
อ๋อ อ๋อ
นะฮะ
ก็คือราชการยังไม่ได้แนะนำวิธีที่การใช้สายไฟมาเกี่ยว
ไม่แล้ววิธีนี้เป็น
วงจรนั้นนะฮะ
อันนั้นไม่เอาไม่แนะนำเลยแล้ววิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุด
<laughs> ครับได้ผลด้วย
ได้ผลด้วยแต่ต้องช่วยกันทำนะฮะ
อ่ะ ครับอ่านั่นก็เป็น
ครับ ยังพอมีเวลาเหลือไหมคุณแจ็ค
อ่ายังพอมีเวลาเหลือครับมาดูที่เรื่องของกล้วยกันบ้าง
อ่า ครับ
กล้วยตัดปีแล้วอาจารย์
ครับ
ก้านเครือ เน่าไปจนถึงหวีเลยครับต้องแก้ไขยังไงครับ
อืม นี่แสดงว่าเวลาคุณตัดเสร็จปั๊บ อุปกรณ์ที่คุณเอามาใช้เนี่ย
ไม่สะอาด
ไม่สะอาด
อืม
อาจจะไปติดโรคมายกตัวอย่างคุณไปตัดกล้วยแล้วมันผ่านไอ้รอยดำ
ครับ
ที่กล้วยที่หวีอะไรเนี่ยนะฮะ
ใช่
แล้วมันก็จะเป็นแล้วแสดงว่าฝนต้องชุกด้วย
อืม
มันถึงจะเน่าลามกันมาเพราะฉะนั้นควรจะใช้อุปกรณ์ตัดที่ สะอาด
สะอาด
นอกจากอุปกรณ์ตัดที่สะอาดแล้วคุณก็ควรที่จะเอาไอ้ ปูนแดงอะ
อืม
ถ้าตัดแล้วถ้ากลัวนะเอาถ้าฝนชุกๆเอาปูนแดงมาป้ายไว้
ครับ ปูนแดงป้ายไว้ อืม
หรือว่าจะเอาสารป้องกันกำจัดเชื้อรา
ครับ
ใส่เป็นกระป๋องนะแล้วคุณก็จุ่ม
จุ่ม
ไอ้ตรงรอย
ตรงปลายที่เราตัดไว้
รอยที่คุณตัด
อืม
แต่ผมจะพูดเผื่อไว้ คุณไปตลาดคุณเห็นไหมกล้วยตั้งอยู่แล้วเสร็จแล้วที่เปลือกที่ผิวผลกล้วยมันจะดำ
ครับ
นั่นเรียกว่าโรคแอนแทรคโนส
อ๋อแต่เราก็ซื้อมารับประทานกันไม่ได้อะไร
แต่ก็เนื้อในยังไม่เป็นไรไงแต่กินได้แต่โรคพืชกินได้
เออเออ ครับ อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาคุณทั้งเครือเนี่ย
ครับ
เวลาคุณจะมาแยกเป็นหวีเนี่ยถ้ามีดคุณไม่สะอาด
อืม
หรือว่าเครือที่คุณตัดเนี่ย ท้ายสุดจะมีเชื้อราตั้ง สามสี่ ตัว
โอ้โห
ที่เน่ามาจาก โคน
ที่ครั้งก่อนๆที่เราตัดมานะ
เน่ามาจากไอ้ตรงก้านหวีเนี่ย
เออ
มาก่อนนะ
เออ
แล้วมันจะลามเข้ามาเรื่อย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคนปลูกกล้วยเป็นมืออาชีพเขาก็จะต้องเอากล้วยเนี่ยจุ่มชุบแช่สารป้องกันกำจัดเชื้อราก่อน
อืม โอเคครับนั่นก็ ฝากไว้นะครับสำหรับเครื่องเรื่องของเครื่องมือความสะอาดของเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆก็อย่าละเลยนะครับอ้าววัน
ครับ แล้ววันนี้ก็ขอให้ท่านมีความสุขมากๆ
ใช่ครับขอให้มีความสุขมากๆกับวันลอยกระทงครับสุขสันต์วันลอยกระทงครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ K-Station ดาวเทียมทีวี สาระดีๆ มีไว้ให้ท่านผู้ชม ทั่วไทยใครๆเขาก็นิยม ชวนกันนั่งชม นั่งชม K-Station